สวัสดีค่ะน,นี้ต้อนรับเข้าสู่ B-Y Station ค่ะและนี่คือช่วง B-Y Story วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการสมัครบัตรทองนะคะหรือที่เรียกว่าบัตรประกันสุขภาพทัวนหน้าผ่านทางแอปพลิเคชันชปะสปสชกันนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เข้าไปติดตามรับชมเลยค่ะก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชมขอหนึ่งสับสได์นะคะเป็นกําลังใจให้กับ BY Station ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนการสมัครบัตรทองนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันสปสชนะคะง่ายมากๆเลยเพราะทุกท่านคงมีมือถือกันอยู่แล้วเพียงแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะแล้วก็เข้าไปที่ Google p l y y นะคะหรือ App Store ก็ได้นะคะพิมพ์คำว่าสปสชหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันได้เลย คำว่าลงทะเบียนค่ะให้เรากดคําว่าลงทะเบียนกดอ่านเงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆนะคะแล้วก็กดยอมรับค่ะจากนั้นค่ะจะให้เป็นการกรอกเลขบัตรประชาชนค่ะเราก็กรอกเลขบัตรประชาชน13หลักของเราเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยจะมีขั้นตอนของการสแกนลายนิ้วมือหรือตั้งรหัสผ่านนะคะสําหรับการเรียกว่าเข้าใช้แอปเราตั้งรหัสตามที่เราต้องการได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะจะเห็นคําว่าลงทะเบียนสิ์หลักประกันนะคะ แล้วก็ตรวจสอบที่อยู่ปัจจุบันนะคะตรงกับบัตรประชาชนหรือไม่ให้กดไปได้เลยนะคะตรงก็กดตรงไม่ตรงก็กดไม่ตรงไปได้เลยหลังจากนั้นถ่ายรูปบัตรประชาชนขั้นตอนต่อไปค่ะถ่ายรูปตัวเองถือบัตรประชาชนนะก็หลังจากนั้นค่ะก็แนบหลักฐานแสดงที่อยู่ปัจจุบันนะคะแล้วก็เอกสารอื่นๆก็คืออย่างที่บอกว่าถ้า ที่อยู่ปัจจุบันตรงกับบัตรประชาชนนะคะก็ใช้แค่สำเนาบัตรกับสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแต่ถ้าเราอยู่ต่างที่ก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านของเล่มที่เราไปอาศัยอยู่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหนังสือรับรองในส่วนของหนังสือรับรองจากผู้นําชุมชนนะคะว่าเราได้ไปอาศัยอยู่ในย่านนั้นจริงๆนั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็กรอกที่อยู่ปัจจุบันของเราให้ถูกต้องนะคะเช็คทุกฟิลให้ถูกต้องว่าคุณกรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนหรือไม่แล้วก็เลือกเครือข่ายของหน่วยบริการได้เลยก็คือ โรงพยาบาลนั่นเองนะเมื่อทําตามขั้นตอนเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็ให้ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะคะตามรอบการลงทะเบียนของสิทธิ์หลักประกันเมื่อระบบรับข้อมูลการลงทะเบียนและตรวจสอบหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะรอให้เกิดสิทธิ์ตามรอบที่ระบุไว้ในแอปพลิเคชันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะคะตอบกลับมาว่าขณะนี้สิทธิ์ของท่านได้รับการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหากมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์1 3 3 0นนะคะหากคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยหรือว่า ทำถูกต้องหรือไม่นะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสําหรับในยุคนี้ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็สําหรับใครที่เล็งๆไว้ว่าจะสมัครบัตรทองนะคะบัตรประกันสุขภาพทพ่วหน้าและยังไม่ได้สมัครคุณก็สามารถที่จะนั่งทําอยู่ที่บ้านได้สบายๆเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สําหรับท่านนะคะสําหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสําหรับการติดตามแลบชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ